ใหม่ Pepsi Max กลิ่นสตรอเบอรี่ อร่อยซ่าเต็มที่ ไม่มีน้ำตาล ต้องลอง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม พี เค เอ็กซ์ ดี ค่ะ เราจะมาเล่น พี เค เอ็กซ์ ดี กันนะคะ นี่ก็คือบ้านของเราค่ะ นี่ก็คือบ้านของเรา เราจะเข้าไปในบ้านนะ นี่ก็คือบ้านของเรานะคะ เรามีสัตว์เลี้ยงแล้ว นี่เราสามารถให้สัตว์เลี้ยงได้ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องครัว นี่ก็จะเป็นห้องร้องเพลงได้ด้วยนะคะ เราจะกระโดดขึ้นไปแล้วเราก็จะไปร้องเพลงค่ะ กดตรงนี้ มันก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแล้วมันก็เพลงจะออก ทุกคนไม่ได้ยินหรอกแป๊บ
En busca de un amor que no sabe lo que quiere, no, no.
เขาก็เต้นเอง
En busca de un amor que se perdió. Ah, si quieres la verdad, ven y busca mi
แล้วพ่อก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเข้า ออกไปข้างนอกไปที่เมืองหลวงนะคะ พี่มีสัตว์เลี้ยงสองตัวแล้ว ทุกคนเราจะไปสุ่มสัตว์เลี้ยงใหม่ อะไรอะ มีอะไรมา อ๋อ สุดยอดเก็บเงินเรามีแล้ว นี่เราจะไปที่สัตว์เลี้ยงนะคะ นี่ก็คือสัตว์เลี้ยงที่มีสองตัวนะคะ ตัวนี้ยังฟักอยู่ ตัวนี้ยังไม่ได้ฟักนะคะ มันยังไม่ออกเนาะ แค่นี้ อ่า นี่ ทุกคนก็จะหนีกันใช่ไหม มาเสียงแป๊บ มีโรงเรียนด้วยนะ มีโรงเรียนด้วย ตอนนี้นะคะก็มืดแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันพรุ่งนี้เนี่ยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้ พบเจออีกก็ คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยนะ แค่นี้ก่อน